วันนี้ท่านก็จะมาพูดเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายนะคะ แล้วก็คุณสกอตซึ่งเป็นเพื่อนท่านมาหลายปีนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้โดยพิเศษนะคะ เขาได้ทำเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายมาหลายประเทศแล้วนะคะ รวมถึงประเทศเกาหลีใต้ ประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็ประเทศยูเครน โครเอเชีย เป็น 10 ประเทศแล้วค่ะ แล้วเขาเป็นทำเรื่องนี้มาเป็นเวลา 20-30 ปีแล้วนะคะเขารับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นระดับโลกจริง ๆนะคะ และตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ประเทศไทย เพราะว่าเขามาทำเรื่องของการปฏิรูปกฎหมาย หรือการทบทวนกฎหมาย ครั้งใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งเราพยายามจะเริ่มขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่ดิฉันจะคุยกับคุณสกอตนะคะดิฉันขอ โชว์ข้อมูลนิดเดียวเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ สั้นๆว่าเมื่อกี้ท่านรองวิษณุก็ได้พูดแล้วว่าประเทศไทยเราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ตัวนี้ทำไมมันกิ๊กไม่ไปคะ ฉันมีปัญหายังไม่ได้เปิด อ๋อโอเค ให้ท่านดูข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็คือทำไมเราต้องมีกฎหมายนะคะ แล้วเราทำอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็เราควรจะทำอะไรต่อไปนะคะ อันนี้ตัวนี้นะคะท่านจะเห็นได้ว่า อันนี้คือการประเมินขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยที่ว่า global competitiveness ของประเทศไทยในปีที่แล้วนะคะ จะเห็นเป็นใยแมงมุมใยแมงมุมหมายความว่าจะให้เห็นว่าแต่ละมิตินั้นเราได้คะแนนแค่ไหน ตัวไหนที่มันยุบลงมาเยอะๆก็แปลว่าเป็นจุดอ่อนของประเทศไทยนะคะ ท่านเห็นไหมคะว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน ก็คือตัว institutions ก็คือกฎระเบียบของรัฐนั่นแหละ เป็นตัวที่เป็นจุดอ่อนของประเทศเลยนะคะ รวมกับเรื่องของ innovation นะคะ จะเห็นได้ว่าตัว institution เราได้รับคะแนนแค่ 3.5 ถูกจะเต็ม 7 เต็ม 8 นะคะ ในขณะที่มิติอื่นเราสูง ดังนั้นพูดขึ้นขายก็คือว่ากฎระเบียบในประเทศเป็นตัวถ่วงขีดความสามารถของประเทศนะคะ แล้วถ้าเผื่อเราไปดูคำว่า institutions ที่เขาบอกว่าตัว institution มันรวมถึงทั้งองค์กร ทั้งกฎหมาย ทั้งระเบียบอะไรที่เกี่ยวกับรัฐทั้งหมดนะคะ ถ้าเผื่อเราเจาะไปที่ตัว institution จริงๆเนี่ยว่าตัวไหนที่มันเป็นปัญหานะคะ ตัวไหนที่มันยุบลงมาเยอะๆนะคะ ก็จะพบว่าการเลือกปฏิบัติในการตัดสินใจ favoritism การเลือกปฏิบัตินะคะในการบังคับใช้กฎหมายมีการเลือกปฏิบัติเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องของ burden of government regulation ก็คือการสร้างภาระให้แก่ เอกชนหรือประชาชนในการบังคับใช้กฎหมายคล้ายๆกับที่ท่านรองวิษณุพูดเมื่อกี้นี้นะคะ ว่าเวลาเราออกกฎหมายมาเราไม่ค่อยคิดหรอกว่าคนที่เขาจะต้องปฏิบัติตามเขามีต้นทุนและภาระแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็สะท้อนออกมาจากคะแนนที่ได้นะคะว่าเป็นแค่ 3 กว่านะคะ แต่คะแนนด้านอื่นๆก็ไม่เกิน 4 ต่ำหมดเลยนะคะ 4 นี้เรียกว่าตกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกเรื่องเลยเรามีปัญหานะคะ จะเห็นสะท้อนให้ว่ากฎหมายเรามีปัญหา ตัว doing business นะคะซึ่งเป็นตัวชี้คุณภาพของกฎระเบียบของประเทศไทย ถ้าเผื่อเกี่ยวกับธุรกิจ จะเห็นได้ว่า ranking ของเราเนี่ยตกลงมาเราเคยเป็นที่ 12 ของโลก นะคะแล้วตอนนี้เราตกมาเป็นที่ 49 ของโลกนะคะจากประมาณ100กว่าประเทศ ต่ำลงเยอะค่ะ ต่ำลงอย่างน่าใจหายนะคะ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เช่นประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งแต่ก่อนแพ้เรานะคะ กลับมาอยู่ที่ 4 ของโลกเพราะอะไร เพราะเขามีกระบวนการในการทบทวนกฎหมายเดี๋ยวคุณสกอตจะพูดให้ฟังนะคะ ที่ทำได้ดีอย่างยิ่งนะคะทำทบทวนครั้งใหญ่นะคะ และกฎหมายทุกฉบับที่ออกมาใหม่ ก็จะมีการประเมินความเหมาะสมเช่นกันนะคะ ประเทศไทยนั่นดิ่งลงตลอด ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าเป็นประเด็นอะไรที่เราจะต้องมาดูกัน และในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ออกกฎหมายออกมาเรื่อยๆเยอะแยะเลยนะคะ เรายังไม่ได้นับ ไปที่ผ่านมายิ่งเยอะขึ้นนะคะ กฎหมายเหล่านี้อย่างที่ท่านรองวิษณุว่าเรายังไม่มีการประเมินอย่างจริงจังนะคะ ดังนั้นกฎหมายเก่าก็มีปัญหากฎหมายใหม่ก็ออกมาทุกวี่ทุกวันนะคะ อันนี้มันก็จะยิ่งสร้างภาระให้เรานะคะ อันนี้ฉันขอ skip นะคะว่าเราทำอะไรไปบ้าง ท่านรองวิษณุได้พูดไปเยอะแล้วว่าจริง ๆ เราก็มี OECD 10 ข้ออะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เราต้องตอบคำถามว่าเหมาะสมไหมจำเป็นไหมผลกระทบต่อใครดีหมดค่ะ เรามีหมดนะคะมีว่าให้ทำแต่ว่า ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยอันนี้คือตัวเลขที่ฉันไปเก็บมานะคะ ฉันไปเช็คกฎหมายมา 55 ฉบับที่เสนอเข้าสู่ครมในช่วงปี 2555ถึง56 มี 55 ฉบับ แล้วไปดูว่าไอ้รายงานที่เราพูดเนี่ยการประเมินความเหมาะสมของกฎหมายเนี่ยประเมินจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าความยาวของเอกสารที่แนบไปกับร่างกฎหมายที่เข้าครมนั้นมีความยาวประมาณแค่ 3-4 หน้า คำตอบก็คือว่ากฎหมายนี้จำเป็นไหมคำตอบก็คือจำเป็น มีทางเลือกอื่นไหมคำตอบก็คือไม่มี กฎหมายนี้มีผลประโยชน์อะไร ตอบก็คือเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ได้รับฟังความคิดเห็นหรือยัง ได้รับแล้ว แต่ที่บอกว่ามีการรายงานหรือไม่ว่าไปรับฟังอะไรมาบ้าง มีแค่ 7 ฉบับจาก 55 ฉบับเท่านั้นที่เขียนว่าไปรับฟังอะไรมาที่เหลือก็แค่บอกว่าฟังมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแล้วอย่างอื่นไม่ตอบเลยนะคะ cost and benefit ทั้ง55 ฉบับ ไม่มีสักฉบับเดียวเลยที่พูดเรื่อง cost and benefit ใครได้ประโยชน์ต้นทุนคืออะไรนะคะ ผลกระทบเชิงปริมาณวิเคราะห์ทางเลือกอื่นไม่มีเลย การประเมินผลกระทบเชิงคุณภาพไม่มีเลยนะคะ มีแค่ 4 ฉบับ อันนี้แหละค่ะสภาพที่เป็นอยู่นะคะ ก็คือเรียกว่า tick the box ก็คือทำตามแบบทำไปอย่างนั้นแหละให้มันผ่านๆไป แต่มันไม่มีสาระนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพที่เป็นอยู่ คำถามว่าประเทศอื่นเนี่ย เขาจำเป็นต้องมี RIA ไหม ก็ต้องตอบว่า ไม่จำเป็นก็ทำให้กฎหมายมีคุณภาพได้ อันนี้เป็นประเทศที่มี ranking ต่างๆ และท่านจะเห็นได้ว่าบางประเทศเช่นสิงคโปร์ฮ่องกง ยังไม่มี RIA นะคะ แต่มี Doing Business Ranking ที่ดี เราก็ต้องถามว่าทำไมเขาทำได้ RIA ไม่ใช่ตัวเดียวเหรอที่จะต้องตอบคำถามนะคะ คำตอบก็คือมันมีหลายอย่างที่จะทำให้กฎหมายมีคุณภาพ ไม่จำเป็นต้องทำ RIA แต่ RIA สำคัญนะคะ ก็คือหนึ่งหลายประเทศสิงคโปร์นี่ไม่มี RIA ที่เป็นรูปแบบอย่างที่สกอตจะพูด แต่เขามีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ดีมาก ถ้าเผื่อท่านอยากรู้ว่าสิงคโปร์ร่างกฎหมายฉบับอยู่ท่านไปดูได้ในเว็บไซต์เลยค่ะ ท่านจะเห็นเลยว่านี่เป็นเวอร์ชันที่ 11 นี่คือเป็นเวอร์ชันที่ 12 นี่คือคอมเมนต์ที่เขาได้รับมาแล้วเขาตอบต่อคอมเมนต์นั้นอย่างไรนะคะ ไม่เหมือนประเทศไทยเลยนะคะ ร่างกฎหมายของประเทศเราเป็นเอกสารที่ลับสุดยอด แม้กระทั่งกระทรวงด้วยกันบางทีก็ยังไม่เคยเห็นจนเข้าครม.นะคะ ดังนั้นนี่คือเป็นปัญหา อันที่สองหลายคนทำเรียกว่า law review ครั้งใหญ่ เอากฎหมายทั้งหมดมาทบทวนหมดเลย เรามีกว่าแสนฉบับ เดี๋ยวคุณสกอตจะพูดนะคะ เกาหลีใต้เคยทบทวนกฎหมาย 10,000 ฉบับภายใน 1 ปี และโละไป 5,000 ฉบับ ปรับปรุงอีก 2,500 ฉบับนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่หลาย ๆ ประเทศลุกขึ้นมาทำแล้วก็สังคายนาครั้งใหญ่ สุดท้ายก็คือกำหนดให้กฎหมายทุกฉบับมีอายุ อันนี้เกาหลีใต้ทำแล้วนะคะ กฎหมายทุกฉบับออกมาจะมีอายุ 10-15 ปี ภายใน 10-15 ปีนั้น ถ้าเผื่อไม่มีการประเมินกฎหมายนั้นหมดอายุไปโดยปริยายนะคะ โดยที่ไม่ต้องต่อ นี่ก็เป็นวิธีการนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เรามีอันออกพระราชกฤษฎีกาเรื่องการทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายนะคะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเยอะค่ะ เพราะว่าเราออกมาเพื่อที่จะปฏิรูป แต่ว่าที่คุณสกอตเขาคอมเมนต์เขาก็บอกว่าถ้าเผื่อให้กระทรวงทำเนี่ยมันไม่ work หรอก เพราะเจ้ากระทรวงทุกคนก็อยากจะรักษากฎหมายของตนเองอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเผื่อจะให้สำเร็จมันต้องให้ third party หรือคนอื่นที่เป็นมืออาชีพ เป็นผู้เสนอกฎหมายที่จะแก้ไขเลยนะคะ ไม่ใช่ให้กระทรวงเสนอมันจะไปไม่ได้นะคะ ขอสรุปเลยนะคะว่าประเทศไทยเรามีวิวัฒนาการในการพัฒนากฎหมายมาเยอะนะคะ เรามีchecklist เรามีอะไรแต่ต้องบอกว่าเราไม่เคยมี quality control เรามีเครื่องมือทุกอย่างที่เขาใช้กันเรามีแต่เราไม่เคยที่จะมาเอาจริงเอาจังกับมันทำให้เราก็ทำแบบทำไปอย่างนั้นนะคะ ก็เลยมีปัญหาจนทุกวันนี้นะคะ ทีนี้ท่านคงอยากเข้าใจว่า RIA ที่พูดกันทั้งวันเนี่ยทำจริง ๆ มันทำยังไง มันทำยังไงกันแน่นะคะ ดูแล้วมันก็เป็นหลักการนะคะ งั้นวันนี้ฉันก็อยากจะมาสัมภาษณ์คุณสกอตนะคะว่า RIA นั้นมันทำยังไงในต่างประเทศนะคะ Scott, okay, I just gave them a overview of what Thailand has done, okay? And I introduced that regulatory impact assessment is one of the tools that can lead to better quality. So my first question would be to you, in your view, what is RIA? Yeah.
First, good morning.
Duanduan is going to help me communicate with you.
เขาเป็นหวัดค่ะ <laughs> เสียงจะต่ำกว่าปกติ เขาก็บอกว่างั้นฉันจะช่วยแปลให้นะคะเขาต้องขอโทษด้วยว่าเขาจะมีปัญหา
It's a pleasure to be here with the leadership of the Law Reform Commission, Deputy Prime Minister Wissanu, Khun Banyong, my colleague Duanduan, and others who are interested in improving the quality of governance in Thailand.
เขาก็บอกว่ามีความยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาพบปะคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะคะแล้วก็คุณบรรยงแล้วก็ผู้ที่มีความสนใจในเรื่อง RIA ค่ะ
Are my slides here?
ขอเปลี่ยนเป็นสไลด์ของเขาหน่อยนะคะ You can control your own slide. They'll change first. They'll change slide first. They have to change the slide. Okay.
Thailand is late to the game of RIA. Already around the world, 60 to 70 countries use RIA when they develop new, new kinds of public law.
ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ช้าหน่อยนะคะ คนอื่นเขาใช้ RIA มาเป็นเวลานานแล้วนะคะ
APEC has recommended RIA since 2005. The OECD has recommended RIA since 1995, and the World Bank has recommended RIA since 2000. So clearly there is a global consensus that RIA is helpful to governments trying to regulate complex and changing societies.
ทั้ง OECD ทั้ง APEC และ World Bank ทั้ง 3 หน่วยงานนี้ก็เสนอแนะเป็นสนับสนุนให้มีการทำ Regulatory Impact Assessment มาเป็นเวลานาน 10-20 กว่าปีแล้วค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีจริงๆค่ะ
The countries that implement RIA today account for about 60% of the world's GDP, which tells me that RIA is now part of the mainstream of economic governance.
ตอนนี้ประเทศที่ใช้ RIA ก็คิดเป็นประมาณ60% ของ GDP ของโลกนะคะก็แปลว่าประเทศมีความเป็นประเทศที่มีนัยสำคัญนะคะของเศรษฐกิจโลกที่ใช้ RIA อยู่
So Thailand, welcome to the RIA game.
ยินดีต้อนรับประเทศไทยสู่เกมของ RIA
We've been waiting for you.
<laughs> คอยท่านคอยเรามานานแล้วนะคะคงต้องอาจจะต้องคอยต่อไปนะ
Why have these countries adopted RIA? I want to give you some of the main reasons why countries are moving forward with this difficult reform program.
ทำไมประเทศเหล่านี้ต้องใช้ RIA นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากเขาจะลองไปดูนะคะว่าจากประสบการณ์ของเขา
Let me give you a basic principle of good government. And if you don't agree with this principle, I want you to raise your hand.
เขาจะเสนอหลักการของการบริหารจัดการประเทศที่ดีถ้าเผื่อท่านไม่เห็นด้วยนะคะท่านสามารถยกมือได้เลยนะคะ
Here's the principle. Before a government takes action, it should understand the consequences of its action. Before a government takes action, it should understand the consequences of its action.
ก่อนที่รัฐบาลจะตัดสินใจทำอะไรลงไปจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อการกระทำนั้นๆอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
Who disagrees with that?
<laughs> ท่านไหนไม่เห็นด้วยคะ
Khun Benyong, you disagree? No. <laughs> No, it's impossible to disagree because how can governments possibly write a new law if they don't understand what will happen after the law is adopted?
ดังนั้นรัฐบาลก็ไม่ควรจะออกกฎหมายถ้าผมไม่รู้ว่ากฎหมายที่ออกมามันจะมีผลกระทบอย่างไรหลังจากที่มีการบังคับใช้แล้ว
And yet most governments don't know. They do not understand what will happen in the economy, what will happen in people's lives, or even how their own government will implement the law.
แต่ก็เป็นที่น่าเศร้านะคะว่ารัฐบาลส่วนมากไม่เข้าใจว่ากฎหมายที่ออกมานั้นจะมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างไรตัวมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไรและไม่รู้แม้กระทั่งว่าหน่วยงานในรัฐบาลเองจะบังคับใช้มันอย่างไร
If I were to ask you, what is the percentage of laws in Thailand that fail to deliver the goals that were promised at a reasonable cost to the country, what percentage do you think would fail those tests?
ถ้าเผื่อวันนี้เขาถามเราว่ามีกฎหมายสัดส่วนสักร้อยละเท่าไหร่ที่ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือมีต้นทุนสูงกว่าที่คิดเราจะตอบได้ไหม
My guess is at least 50% and probably more.
คำตอบก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะคะคงเอาตัวเลขมาจากเกาหลีนะคะเกาหลีโละไปครึ่งหนึ่งจากทบ
In fact, we don't know because most of them have never been evaluated. All we know is the anecdotes that we read in the newspapers or that we hear from Deputy Prime Minister very usefully, but there's been no general attempt to assess.
ถึงแม้เมื่อกี้ท่านรองวิษณุจะบอกว่า1ใน3ของกฎหมายที่ออกมา170ฉบับจะยังไม่ได้บังคับใช้ก็เป็น indication ตัวหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้วเรามีกฎหมายระดับหลักและระดับรองนะคะประมาณแสนกว่าฉบับ ซึ่งไม่มีทางรู้
So let me ask you this. Why do we accept such a low level of quality in law?
ทำไมคนไทยถึงต้องยอมรับที่จะให้มีกฎหมายที่ไม่มีคุณภาพจำนวนมากอยู่ในระบบ
When you turn on your coffee maker in the morning, do you accept that the coffee maker only produces a cup of coffee 50% of the time?
ถ้าเผื่อคุณมีเครื่องทำกาแฟทุกเช้าท่านกดเครื่องทำกาแฟท่านคิดว่าคาดว่ามันควรจะทำงานได้แค่ครึ่งหนึ่งเหรอคะ
When you turn on your car in the morning, do you accept that your car work only 50% of the days?
หรือรถยนต์ว่าทำงานสักครึ่งหนึ่งของจำนวนวันที่ต้องใช้มัน
Why do we hold coffee makers and cars to a higher level of quality than the laws that govern the country?
ทำไมเราไม่ยอมให้เครื่องทำกาแฟหรือรถยนต์มันอยู่ในสภาพที่ไม่ดีแต่ทำไมเรายอมให้กฎหมายของประเทศยังอยู่ในสภาพที่ไม่ดีได้นะคะ
It's not acceptable, and a country that doesn't improve the quality of its lawmaking will not meet the challenges of the next 20 years.
ดังนั้นเนี่ยประเทศที่กฎหมายยังไม่มีคุณภาพจะไม่สามารถเดินหน้าไปได้และไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งที่ท้าทายประเทศได้
So this is not just an issue for technocrats and nerds. It's essential to whether Thailand succeeds in meeting the ambitions of the Thai people.
ดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของข้าราชการหรือวิชาการแต่เป็นเรื่องของประชาชนคนไทยทุกคน
The essential step in improving the quality of laws is understanding the consequences before the government adopts them.
ดังนั้นเราเองก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจผลกระทบของกฎหมายก่อนที่รัฐบาลจะออกมา
And that's the purpose of RIA.
นั่นค่ะอันนั้นคือเรียนะคะ
Now, if you don't understand it, you get failures. Failures are very common. My own country has seen some recent failures. I'm American. Does anybody remember the financial crisis of 2008? Partly caused by the failure of financial regulation.
ประเทศคุณสกอตเป็นคนอเมริกันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าความล้มเหลวจากการออกกฎหมายมีทุกประเทศแล้วค่ะไม่มากก็น้อยเช่นในกรณีของสหรัฐอเมริกาก็คือความล้มเหลวของระบบการเงินในปีพศ2คศ2008นะคะ
Does anybody remember the British Petroleum oil rig that exploded in the Gulf of Mexico, causing $100 billion in environmental damage? Highly regulated in activity, inspected daily by the regulators, and yet regulation failed.
หรือตัวอย่างของกรณีของ British Petroleum ถึงแท่นขุดเจาะ British Petroleum ที่ระเบิดอยู่ที่อ่าวของเม็กซิโกนะคะทั้งที่ถูกกำกับดูแลโดยละเอียดก็ยังเกิดปัญหาขึ้นได้
We cannot afford to pay for bad laws because the failures are too expensive.
ซึ่งสะท้อนถึงต้นทุนที่สูงมากของการกำกับดูแลหรือกฎหมายที่กำกับดูแลที่ล้มเหลว
How many Thais do you think die every year because of bad regulation? Regulation that does not do its job in reducing the risks that face people.
เราทราบไหมว่ามีจำนวนคนไทยที่จะต้องเสียชีวิตจากกฎระเบียบกฎกติกาที่ไม่สามารถคุ้มครองเราได้จากหรือกฎที่ไม่ดีในการคุ้มครอง ความปลอดภัย
In the U.S., we've estimated that number at 60,000 deaths a year from regulation that does not do its job.
สหรัฐอเมริกามีการประเมินนะคะว่าปีหนึ่งคนอเมริกันจะเสียชีวิตประมาณ 60,000 คนจากกฎระเบียบที่ไม่ดีค่ะ
So I don't want you to think about good regulation and RIA as only important for the economists, because all of you who have children who are growing up in Thailand will want regulation that works to protect people.
ดังนั้นเรียไม่ควรจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเฉพาะราชการหรือคนอื่นแต่เกี่ยวกับประชาชนทุกคนเพราะท่านทุกคนก็มีลูกที่ต้องการความปลอดภัย
Jobs, good paying jobs. That must be a high priority for Thailand.
ค่ะหรือเช่นการต้องการเราทุกคนก็ต้องการงานที่ดีนะคะงานที่มีเงินเดือนดีๆ
And yet, your businesses are losing overseas markets because the quality of the government is not keeping up.
แต่ทุกวันนี้ภาคธุรกิจซึ่งเป็นผู้จ้างงานของเราก็ต้องประสบอุปสรรคปัญหามากมายจากกฎระเบียบภายในประเทศที่ไม่เอื้อ
You know, businesses are part of the global competition, but also governments are. Your government must compete with the quality of other governments if your businesses are going to compete.
ธุรกิจของเราต้องแข่งขันกับธุรกิจในต่างประเทศดังนั้นรัฐบาลของเราก็ต้องแข่งขันกับรัฐบาลในต่างประเทศจะสร้างกฎระเบียบที่มีคุณภาพให้ธุรกิจเราแข่งขันได้
And finally, we need a government that works together to produce more coherent policies.
สุดท้ายแล้วเราต้องการรัฐบาลที่สามารถผลิตนโยบายที่มันสอดคล้องกันนะคะบูรณาการให้ได้
Deputy Prime Minister Wissanu mentioned some examples of inconsistencies and rules that drive people crazy.
เมื่อกี้ท่านรองวิษณุก็ได้ยกตัวอย่างจากกฎระเบียบที่มันไร้สาระนะคะ หลายหลายตัวอย่างนะคะ
And there are many examples. In my own country, the worker safety regulator requires that floors be dry to prevent slipping. But in food packing plants, the food safety regulator requires that floors be washed once per hour with water.
เช่นกฎหมายมี2ตัวกฎหมายเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยในโรงงานก็บอกว่าพื้นจะต้องแห้งตลอดนะคะเพื่อจะปลอดภัยแต่กฎหมายเรื่องของการควบคุมอาหารก็บอกว่าพื้นของในโรงงานก็ต้องล้างทุกชั่วโมงซึ่งมันก็ต้องเปียกอยู่เรื่อยนะคะ
Impossible to comply with both. This drives people crazy.
ทำให้คนบ้าไปได้นะคะ
It reduces investments because it increases the legal risks, the legal liability of violating the law.
กฎระเบียบเช่นนี้ทำเกิดอะไรขึ้นคะก็คือคนไม่อยากมาลงทุนเพราะไม่รู้ว่าสรุปแล้วจะต้องทำให้พื้นมันเปียกหรือมันแห้งกันแน่แล้วอาจจะเป็นการทำที่ผิดกฎหมาย
When the largest regulatory agency in the world does a new regulation, I'm talking here about the European Commission, the RIA is done at an early stage by all of the different ministries who are affected by the regulation, not just by the one writing the new law.
ดังนั้นในต่างประเทศก็คือ RIA จะใช้กับทุกกระทรวงหมดเลยไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเท่านั้นค่ะ
Because we want to use the RIA to identify cross-cutting issues that affect many ministries, many policies.
ซึ่งเราต้องการใช้ RIA เป็นเครื่องมือในการที่จะประเมินผลกระทบของกฎหมายไม่ใช่เฉพาะกระทรวงใดแต่ทั้งหมดเลยอย่างบูรณาการ
Okay. That's why 70 countries have adopted RIA, and that's why Thailand should move forward as quickly as it can with the RIA program.
ดังนั้นเขาก็เห็นว่าประเทศไทยควรที่จะเร่งที่จะเอา RIA มาใช้อย่างจริงๆ
Just a couple of statements about what is RIA, and then I will stop here. So when you begin to draft a new regulation in Thailand or anywhere, you actually have to answer a series of questions to know what to draft. And these questions are basic questions of problem solving. What is the problem I'm trying to solve? What are its causes? What are the solutions that are possible? How can I compare them? What is the best choice for Thailand? These questions are analytical questions that are answered through RIA.
ดังนั้นก่อนที่จะออกกฎหมายนะคะที่บอก checklist เนี่ยก็คือตัวนี้แหละค่ะมันก็จะมีคำถามที่เราจะต้องคิดทำให้เราคิดก่อนที่เราจะร่างกฎหมายขึ้นมา
And the last one, how can we implement? In Canada, when you do a RIA, the last part of the RIA always asks the question, can government implement?